สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มื้อนี้ก็มาพ้อกับ Eat to แซ่บอีกเด้อจ้ามื้อนี้สิพากินง่ายๆจ้ะมื้อนี้ข้อยมีอันเบคอนพันเห็ดเข็มทองจ้ะแล้วก็มีกุ้งแม่น้ำแล้วก็มีย่างไอ้ฮอทดอก
ของอร่อย
ย่าง ฮอทดอกแล้วก็อันนี้เด้อพี่น้องเด้อน้ำจิ้มซอสหม่าล่าจ้ะมื้อนี้น้ำจิ้มซอสหม่าล่าเด้อผักก็บ่มีหยังเนาะเอามากินอันแครอทกับอันแตงกวาแตงกวาจ้ะจั่งใดก็มากินเลยจ้ะ
ครับมากินด้วยกันนะครับ
กินเลยเนาะมากินนำกันเด้อจ้ะกำลังเฮ็ดฮ้อนๆเลยจ้ะฮ้อนๆเด้อมื้อนี้กินง่ายๆเด้อจ้ะอันนี้ฮอทดอกย่างจ้ะ
ครับ อืมมีสามอย่างเลยวันนี้ในวันนี้ปิ้งย่างนะวันนี้นะวันนี้ปิ้งย่างนะ
จ้า
วันนี้ชอบอันนี้เห็ดเข็มทองพันกับเบคอนสามชั้นนะครับ
มาเด้อมาเด้อ
ลองชิมดูนะ
อืมแซ่บพี่น้องมากินนำกันนะจ้ะ
มากินด้วยกันนะครับ
อืม
ซอสอะไรนะ ซอสหม่าล่าซอสหม่าล่า
ซอสหม่าล่าน้ำจิ้มซอสหม่าล่า
วันนี้ลองลองลองกินกับซอสหม่าล่านะ
เนี่ย
อืม
เบคอนพี่น้องเบคอนพันเห็ดเข็มทองมื้อนี้เด้อพี่น้องเด้อมากินนำกันเด้อจ้ะแซ่บๆมื้อนี้
อืม อร่อย
มื้อนี้กินง่ายๆมื้อนี้ย่างซ้ำสิแล้ว
อืม
น้ำจิ้มซอสหม่าล่าเด้อจ้ะเผ็ดขนาดมากินนำกันเด้อจ้ะ
แต่ก็เผ็ด เผ็ดใช้ได้นะ
เผ็ดเหมือนกันนะ
เผ็ดเหมือนกัน
ของเกาหลีอะนะ
เผ็ดแต่ว่าอร่อย อร่อย อร่อยนะ
อืม
เนี่ยเราจิ้มเยอะๆอย่างนี้เลย น้ำเยอะๆอย่างนี้เลย อืม
จับกล้วยค่ะจับกล้วยเงี้ย
อืม นี่นะครับ อืม
น้ำพริกมันไอ้ซอสหม่าล่ามันสิออกเผ็ดๆหน่อยจ้ะมันไม่หยังหรอกนะซอสหม่าล่า
อันนี้กุ้งแม่น้ำนะครับ กุ้งแม่น้ำ ตัวก็พอประมาณแหละเนาะ แต่กล้าม กล้ามมันใหญ่ แต่ตัวไม่รู้มันจะ มันจะเล็กไหม เดี๋ยวเราแกะดู
อืมใช่พี่น้องมากินแครอทหัว
วันนี้เราไม่มีน้ำจิ้มอย่างอื่นนะซอสมาล่านะครับ
ซอสหม่าล่า
อืม
น้ำจิ้มซอสหม่าล่าพี่น้องเอ้ยมาเด้อเผ็ดๆนำกันเด้อ อืม
กุ้งย่างกินกับซอสหม่าล่าก็อร่อย
อืม อืม
อร่อยอร่อย ไม่ไม่ไม่ ไม่จำเป็นต้องน้ำจิ้มซีฟู้ดก็มันอร่อยคนละแบบนะ กับน้ำจิ้มซีฟู้ดที่เราเคยกิน
อืมแซ่บแซ่บ
อืม กุ้งอันนี้แกะมา
อืมขอบคุณค่ะ
นี่ นี่กุ้ง ให้เขากินก่อน
<laughs>
เราชอบกินหัว
อ่าพี่น้องเบิ้ง
อืมนี่หัวกุ้ง
อืม
แกะมาแล้ว จิ้มกับซอสหม่าล่าเลย อืมมันนะ อืมอร่อย
น้ำจิ้มซอสหม่าล่าพี่น้อง อืมสะใจอืม
อืม
ฮอทดอกจัมโบ้ย่าง กินกับน้ำจิ้มอันซอสหม่าล่า
ลองชิมฮอทดอกดูดิฮอทดอกแดงจัมโบ้นะครับ
อืม
นี่เดี๋ยวลองเราจะมากินกับซอสหม่าล่าดูนะครับว่ามันจะเป็นยังไง
เป็นไง ออกเผ็ดๆนะ
เอามาเผ็ดแต่ก็อร่อยอีกแบบนึง
อืม
อร่อย อร่อยครับสรุปว่าอร่อย สามอย่างนี้ย่าง มีฮอทดอกมีกุ้งแล้วก็มี อันนี้อร่อยอร่อยสุดเลยก็คือกุ้งไอ้นี่อร่อย กินกับกินกับซอสหม่าล่านะ วันนี้เราซอสหม่าล่าล้วนๆเลย
อืม
อืม
อร่อย
ถือว่าผ่านครับ ผ่านไหม
อืม
อร่อย
ออกเผ็ด
ลองกินกุ้ง
ๆซอสหม่าล่า
มันจะเป็นเป็นเป็น
เบคอน
เบคอนนะครับเบคอนพันกับไอ้นั่นอ่ะไอ้เห็ดเข็มทองนะ อร่อยมากเลย กินกับซอสหม่าล่า อืมซอสหม่าล่า
อันมันสิออกเผ็ดๆแหมเผ็ดๆจั่งใดเผ็ดคืออัน
อืม เผ็ดเผ็ด
ของเกาหลีอะนะ
อ่า
มาล่า
อืมอร่อยมากเลย
เบคอนมันแซ่บอยู่แล้วนะเบคอนเนาะ
อืม
อืม
กุ้งแม่น้ำเผา
กุ้งแม่น้ำตัวใหญ่ แซ่บแห้งพี่น้องเอ้ย มาเด้อเวลาไปท่านกินเขามากินน้ำหนูเด้อ มันกินง่ายๆไม่ได้เขาหรอก กินของย่างมื้อนี้มื้อนี้งดทอดกินย่างจ้ะ กุ้งเพิ่นแกะให้
อืมจนจนหัวมันกินมันมากเลย
มันเผ็ดอยู่นะเนี่ยหม่าล่าเนี่ยเผ็ด ปากแดงอ่ะ
แต่ไม่รู้นะครับผมเคยกินแต่
ซีฟู้ด
เคยกินเคยกินแต่ซีฟู้ดเคยกินแต่น้ำจิ้มซีฟู้ดแต่นี่กินกับ
อืม
กุ้งเผานะกุ้งกุ้งย่างกินกับซอสหม่าล่าครั้งแรก
ซอสหม่าล่า
อร่อยนะครับใครใครที่กินแล้วหรือว่ายังไม่เคยกินนะครับ
ใครที่ยังไม่เคยก็ลองเบิ่ง
ก็ก็ลองดูนะครับ ส่วนตัวผมว่าอร่อยนะอร่อยอีกแบบนึง มันจะมันจะออกแบบ เป็น
เผ็ดอยู่
กุ้งเผา
กุ้งเผาซอสหม่าล่า
มา กุ้งเผาซอสหม่าล่าเลย น้ำจิ้มมันจะออกอร่อยอร่อยเหมือนหม่าล่าเลยเหมือนกุ้งเผาหม่าล่าเลยแล้วก็ อืม มันจะเติม
อืม ลองเบิ่ง
อืม ส่วนที่ชอบที่สุดเลยหัว หัวมันจะมัน หัวกุ้ง
แซ่บ <laughs> มากินฮอทดอก ฮอทดอกจัมโบ้ อืม เผ็ด
อืมนี่นะครับ
เผ็ดแต่อร่อยนะ
มากินด้วยกันนะครับทุกคนอร่อยมากเลยนะครับ ใครที่ยังไม่เคยลองก็ลองได้นะครับ เอ่อแต่ก่อน ส่วนมากเราจะกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะ แต่สำหรับตัวผมแล้วก็ก็เพิ่งกินครั้งแรกนะครับ ได้มารีวิวให้ก็ อร่อย กับซอสหม่าล่าอร่อยมาก
เผ็ด อืม อร่อย เต็มอยู่พี่น้องเอ้ย กินน้ำกันนะจ้าเด้อ
มากินด้วยกันนะครับ กุ้งแม่น้ำตัว ใช้ประมาณนี้